หลังจากไทยเอาจริง ตัดไฟ ฝั่งพม่าก็เดือดร้อน ประชาชนแห่ตุนน้ำมันกัน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ทางเมืองไทยก็ประมาณ 6 โมงครึ่งยามเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับประเด็นเรื่องนี้กำลังเป็นกระแสทางฝั่งพม่า ก่อนอื่นนะครับทุกคน พี่น้องชาวพม่านะครับ ที่บางคนก็เข้าใจผิด ว่าทำไมไทยต้องตัดไฟ สาเหตุคืออะไร แล้วพวกเขาจะอยู่กันยังไง บางคนก็คอมเมนต์โจมตีประเทศไทยก็มี บางคนไม่เข้าใจนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากให้ฟังข่าวนี้ ว่าทำไมประเทศไทยถึงตัดไฟฝั่งพม่านะครับ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันนะครับทุกคน
จากเมืองสแกมเมอร์ที่ไม่เคยหลับใหล สู่วันที่ไทยตัดสินใจตัดชีพจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราตัดไฟเมืองชเวโก๊กโก่แล้ว จะตัดวงจรแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติแห่งนี้ได้มากแค่ไหน ทศสรุปให้ฟังครับ เมืองชเวโก๊กโก่เคยสว่างไสวตลอดมาจากไฟฟ้าที่เมืองไทยส่งไปให้นะครับ แต่กิจกรรมภายในคือความมืดมิดที่กลืนกินผู้คน มีการทรมานผู้คนด้วยความรุนแรง การค้ามนุษย์ ใครอยากจะกลับบ้านต้องจ่ายค่าไถ่จำนวนมหาศาล หรือใครพยายามหลบหนีและถูกจับได้ ก็จะถูกทรมาน ทั้งการช็อตไฟฟ้า มัดมือมัดเท้า ตัดอวัยวะ ไปถึงการฆ่า
นี่แหละครับทุกคน นี่คือสาเหตุ ผมอยากให้พี่น้องชาวพม่าเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ไทยเพิ่งจะตัดไฟจุดแรกนะครับ ไทยทำมานี่หลายจุดแล้ว ไทยพยายามปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้ไฟจากประเทศไทย อาศัยอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทย ไทยก็พยายามตัดมาโดยตลอดนะครับ เพราะตอนนี้คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคือสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องคนไทยเป็นอย่างมากนะครับ ในประเทศไทยก็มีการจับกุมบ่อย แต่ส่วนมากคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคือเขาจะย้ายฐานนะครับ ย้ายฐานก็ไปตั้งที่พม่านะครับ แล้วตั้งที่พม่าอยู่แล้ว เมื่อก่อนมันก็เยอะอยู่แล้ว เขาก็พยายามที่จะเข้ามาหลอกลวง หลอกคนไทยในประเทศไทย ทีนี้คือ <coughs> ถ้าไทยไม่เริ่มทำจริงจังนะครับ จะรอให้พม่าทำก็ไม่เห็นทำสักที จะรอให้ สปป.ลาวทำก็ไม่เห็นทำสักที เขมรก็ไม่เห็นทำจริงจังสักที มันต้องเริ่มต้นจากประเทศไทย อันนี้คืออยากให้พี่น้องชาวพม่าเข้าใจนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งนั้นนะครับ ต้องตัดตอนพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลังจากที่ไทยเนี่ยตัดไฟนะครับทุกคน ไม่ส่งไปฝั่งพม่านะครับ ก็ไฟดับกันประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า ก็กลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า สปป.ลาวนะครับ รัฐบาล สปป.ลาวเนี่ย ฝั่งพม่าก็เจรจาให้รัฐบาลลาวเนี่ยส่งไฟมา รัฐบาลลาวก็ทำตัวเป็นพระเอก บักสอนไซ สีพันดอนทำตัวเป็นพระเอก ช่วยพม่าส่งไฟมา พม่าก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้คือมีข่าวออกมาบอกว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับ เขาตำหนินะ เขาตำหนิรัฐบาลลาว เพราะว่าจีนนี่เขาจริงจังมากนะครับ ที่จะปราบพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้เนี่ย พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้นะ ที่สร้างปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ย คือหนีออกมาจากจีนนะครับ โดนตามล่าจากประเทศจีน ตอนนี้เจ้าหน้าที่จีนเนี่ยเข้ามาถึงประเทศลาวนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกจับที่ลาวบ่อยๆนะครับ มีแต่เจ้าหน้าที่จีนมานะครับ รู้ไหมว่าในฝั่งของเมียนมานะครับ แล้วก็ฝั่งเขตเศรษฐกิจพิเศษของลาวเนี่ยถูกหมายหัวจากอเมริกามาหลายปีแล้ว แม้กระทั่งสถานทูตเกาหลีใต้เนี่ยยังประกาศเลย ถ้าประชากรเข้ามาเที่ยวลาว พลเมืองเข้ามาเที่ยวลาว อย่าไปเขตเศรษฐกิจพิเศษเด็ดขาด แล้วคนลาวโดนล่อลวง หลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คนไทย คนพม่า คนจีนนะครับ อยู่ในนั้นหมดเลย นี่แหละคือสาเหตุทำไมไทยถึงตัดนะครับ ตัดวงจร ไม่ให้มีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่อาศัยไฟฟ้าจากประเทศไทย อินเทอร์เน็ตจากประเทศไทย ผมว่าช่วยได้เยอะนะทุกคน แล้วล่าสุดนี่ฮะ นายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยเดินทางไปเยือนจีนนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ หรือว่าทำงานร่วมกัน ผมต้องใช้คำว่าทำงานร่วมกัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคือเราได้ยินมานานมากๆนะครับ แต่ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่านะครับ พอเวลาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกจับปุ๊บ แล้วบางคนที่หนีรอดส่วนมากหนีไปฝั่งพม่า หนีไปฝั่งลาว หนีไปฝั่งกัมพูชา แล้วก็รอดทุกทีนะครับ สาขาใหญ่นะครับ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ฝั่งพม่า ฝั่งลาว ฝั่งกัมพูชาล้วนๆนะครับ นี่มันแสดงให้เห็นว่าสามประเทศนี้นะครับ สามประเทศนี้เนี่ย เขาไม่ได้จริงจังในการปราบปรามนะ คุณดูอย่างรัฐบาลลาว คุณดูมันทำตอนนี้สิ นายกรัฐมนตรีลาว นายกลาว สิ่งที่ไทยทำนี่คือปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกสแกมเมอร์นะ เพิ่งปิดไฟแค่ 2 ชั่วโมงกลับมาสว่าง เพราะรัฐบาลลาวเข้ามาช่วยนะครับ อ้าว ถ้ารัฐบาลไม่ส่งไฟมานะครับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้ก็ไม่มีไฟอีกนะครับ นี่แหละครับ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยยังไม่ได้ให้ความร่วมมือ ประเทศไทยทำก็ต้องขอความร่วมมือจากสามประเทศนี้ ต้องมาเจรจากัน ต้องมาตกลงกัน นะครับ ทุกคนยังจำได้ไหมครับ ที่อะไรนะ ที่มุกดาหารใช่ไหม ที่มุกดาหาร ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ช่วงนั้นที่ว่ามีการแอบใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทยเนาะ ผมไม่รู้ว่าสายไฟไปถึง สปป.ลาว ฝั่งสะหวันนะเขตได้ยังไงนะครับ จนเป็นข่าวมา แล้วก็ทางภาคเหนือของประเทศไทยที่อะไรนะ เชียงรายเนาะ ก็มีการแอบใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งนี้นะครับ จากฝั่งไทย สุดท้ายไทยก็ไปตัดอีกนะครับ อย่าลืมนะว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ ที่อยู่ใน สปป.ลาว ที่จีน รัฐบาลจีนกลางกำลังเข้ามาปราบปรามเนี่ยนะครับ เขาไม่กล้าใช้ซิมของลาวด้วยซ้ำตอนนี้นะครับ ใช้พวกไอ้ของลาวเนี่ยคือเขาจับได้นะครับ ก็พยายามที่จะหาวิธีทุกวิธีทาง พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่ากลัวมากนะครับทุกคนนะครับ ผมสนับสนุนนะครับทุกคน หรือว่าท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ การที่ประเทศไทยทำแบบนี้เนี่ยถูกต้องแล้ว แล้วก็เรื่องบัญชีม้าก็เหมือนกัน ไทยก็บังคับใช้นะครับ ใครเปิดบัญชีม้า นายหน้าใครเปิดบัญชีม้า ถ้าไม่ตรงกับชื่อตัวเองนะครับ ใครเป็นคนเซ็นค้ำประกันให้เปิด ไม่มี work permit เปิดไม่ได้นะครับที่เมืองไทยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเงินนะฮะ เรื่องการโอนเงินเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่จะเอาเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีเนี่ยไปสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย เห็นไหมครับ สาวไทยล่าสุดโดนรวบที่สนามบินสุวรรณภูมิ สาวไทย ชาวอะไรนะ ถ้าจำผิดขอโทษนะ ชาวไนจีเรียมั้ง ที่ว่าโอนเงินเข้าบัญชีคนไทยผู้หญิงอะ เป็นพันล้านนะครับ เป็นพันล้าน แต่เจ้าของบัญชีได้เงินค่าโอนแค่หลักหมื่นนะครับ เห็นไหม แล้วเงินจำนวนคิดดูนะ เงินเป็นพันๆ ล้านเนี่ย ผ่านประเทศไทยเนี่ย มันเอามาทำสิ่งที่มันไม่ดีขึ้น ใครเสียหายครับ ก็คือประเทศไทยนี่แหละครับทุกคนนะฮะ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็พี่น้องชาวพม่าต้องเข้าใจนะครับ สวัสดีครับ